ก่อนที่ท่านจะเรียนท่านก็เป็นพระ พระนักเทศน์มาก่อน
เป็นพระนักเทศน์ก่อนฮะ
เทศก็ ท่านเทศพระเวสสันดรไม่ได้เทศเรื่องปฏิบัติเรื่องอะไรเทศเรื่องพระเวสสันดรเทศอยู่สองสามกัน
อ่าฮะ ครับ
กันกุมารกันมัทรีทานกันอะไรเนี่ย
อืม
ท่านเทศโด่งดังมากคือท่านเอาหัวใจ เอาหัวใจมาพูด
ครับ
พูดเนี่ยจนพูดขนาดว่า ตอนมนางมัทรีนี่จะไม่ตามพระเวสสันดรก็จะเป็นเป็นหญิงม่าย
อืม
พระเวสสันดรไปอยู่ป่าก็จะเป็นชายม่ายไม่มีใครดูแล
ครับ
ท่านพูดว่าเปรียบเหมือนคนเราเนี่ยเป็นผู้ชายเมียทิ้งเมียตายเนี่ยนะเป็นกำพร้าก็กินอดอดอยากๆมันเสื้อผ้าก็เปื้อนเปื้อนบ้านก็
ครับ
รกลุงลังเนี่ยท่านเทศขนาดผู้ชายที่เป็นเป็นชายไม้นี่ไม่สามารถอยู่ได้ไม่สามารถฟังได้ร้องไห้ไปแอบร้องไห้กัน
อืม
ไปนั่งฟังใต้ต้นไม้ผู้หญิงก็เหมือนกัน แล้วก็บอกว่าหญิงไม้ก็เหมือนกัน คันจะแต่งตัวก็เขาคนก็จะนินทาว่า อยากจะมีผัวหรือมาแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ไอ้คันไม่แต่งตัวเขาก็ว่าว่าก็มันปล่อยเนื้อปล่อยตัวอย่างนั้นผัวมันถึงทิ้งไปอะไรมันเป็นความปวดร้าวของหญิงไม้ชายไม้ แต่ท่านก็ไม่ไม่เทศตลกขนอง พอยี่สิบแปดปีท่านก็ไปเรียนกับหลวงพ่อศรีแล้วก็ต่อมาก็ไปเรียนกับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ
อืม
หลวงพ่อพวง
ครับ
พ่อพวงวัดหนองกระโดน แล้วก็ แถวบ้านก็มาเรียนกับหลวงพ่ออิ่มพ่ออิ่มนี่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปากคลองอีกทีนึง พ่ออิ่มมีสำเร็จวิชาจระเข้เหมือนกับหลวงพ่อปากคลอง
อืม
สามารถ จะเสกคนเป็นจระเข้ได้หรือเปล่าแต่น่าจะได้ แล้วก็ หลวงพ่อก็ได้วิชามือยาวได้วิชาจระเข้มือยาวนี่หมายความว่าของที่อยู่ไกลๆเนี่ย ท่านสามารถเอื้อมมือไปหยิบได้เช่นรอกมันติดอยู่ในโบสถ์เนี่ยรอกมันหลุดไปข้างบนเนี่ยท่านเอื้อมหยิบปุ๊บ
อืม ครับ
คนไม่เห็นรอกวิ่งแก๊สเลย
โอ้
วิชามือยาวของที่อยู่ไกลๆดีท่านก็หยิบไปหยิบออกไปมองที่หน้าต่างเพราะไม่มีคนแล้วก็หยิบแก๊สเลย แล้วก็ วิชาจระเข้นี่ ต่อมามีลูกศิษย์วัดอยู่คนชื่อในกลวยกลวยนี่มีเรือ มาบวชอยู่แล้วก็ท่านให้คาถาจระเข้ไปปรากฏในกลวยนี่ไป ไปท่องไปปลุกเสกคาถานี้แล้วก็โดดลงสระเป็นจระเข้ หลวงพ่อต้องไปแก้ไปแก้แล้วก็ห้ามไม่ให้ท่องคาถานี้
อืม
ปัจจุบันในกลวยนี่เพิ่งจะตายไปได้ไม่นานเนี่ยในกลวยชื่อ้เดียวกับหลวงพ่อ
โอ โอ้
หลวงพ่อชื่อเดิมจริงๆท่านชื่อท่านมีเชื้อสายจีนท่านชื่อตังกวย
อืม
ตังกวยนี่แปลว่าใหญ่โตเหมือนเหมือนฟักเหมือนแฝงใหญ่โตเร็ว
ครับ อืม
มาอย่างเช่นจูล่งเนี่ยในสามก๊ก ไป มาเป็นทหารของ เล่าปี่ เป็นไม่นานก็ไปเป็นสามารถฆ่าแม่ทัพของโจโฉได้ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นขุนศึกเลยแป๊บเดียวในเวลาสั้นๆคำว่าตังกวยนี่คือโตเร็วเหมือนพระแพง
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อก็ เป็นพระที่ชอบศึกษา
อืม
ศึกษาวิชาอะไรต่ออะไรท่าน ท่านเป็นเรียนอะไรแล้วท่านก็เรียนเลยนะเรียนไม่ได้ก็ ภาษาอังกฤษก็เรียนภาษาจีนก็เรียน
อ๋อ
ก็ไปก็เจออะไรก็เรียนเรียนไปก่อนท่านเป็นผู้คงกเรียน
อ่าฮะ
ก็ ครั้งหนึ่งที่บางตะหงายตอนนี้ท่านไปเรียนวิชากับหลวงพ่อเดิมท่านพักที่บางตะหงาย เศรษฐีที่บางตะหงายก็นิมนต์พระไปหลายรูปมีหลวงพ่อแพร หลวงพ่อจวนพระกุพิมพ์ ให้ ให้ท่องคาถาเพื่อปัดรังควาน ปัดรังควานแต่ละองค์เรียกมาแต่ละองค์เลย องค์อื่นๆก็ท่องกันครึ่งชั่วโมงเขาก็หมดองค์ บางองค์ก็ได้อย่างมากก็ชั่วโมงเพราะนิมนต์หลวงพ่อท่องสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็ยังไม่เลิกไม่จบ
อืม
วิชานั่นท่องไม่จบคราวนี้เขากลัวว่าจะบาปกรรมก็เลยนิมนต์ให้หยุด ท่านท่านเป็นผู้คงแก่เรียนแล้วพูดจริงทำจริง จริงๆแล้วจะว่าท่านเก่งกว่าครูบาอาจารย์ก็ไม่เชิง วัตถุมงคลของท่านคือท่านเสกเสกนาน
อือฮึ
เสกบางทีเสกนั่งเสกนอนเสก นอนเสกบางทียังยังนอนอยู่ยังยังถือสายสิญจน์
อ๋อ
ถ้านั่งสมาธิก็คือเสกพระไปด้วยนั่งสมาธิท่านเสกของท่านอยู่ไปเรื่อยพระท่านจึงมีราคาแพงเหรียญรุ่นแรกเดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นล้านล้านบาท เหรียญรุ่นอื่นรุ่นสองรุ่นสามนี่ก็แพงมาเป็นแสนแสนบาททั้งหมด
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่พระของท่านเนี่ยใครเป็นคนสร้างฮะ
ก็ หมายความว่ายังยังเหรียญนี่ท่านดำเนินการเอง
อ่าฮะ
มีรุ่นที่สามเนี่ยกรรมการวัดท่านสุขภาพไม่ดีแล้ว
อ่าฮะ
งานของลุงนิมิตนะรุ่นที่สามกรรมการวัดไปดำเนินการ
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วก็พวกพระผงนี่ท่านจะทำเอง
อ่าฮะ
แล้วท่านได้ผงมาจากจาก จากลูกศิษย์ลูกศิษย์คนนี้เป็นพี่ชายหมอเฉลียวเดชมา มาเรียนหนังสือที่วัดระฆัง
อืม
แล้วก็ได้ผงไปเป็นบาทใหญ่ๆ
ครับ
เป็นบาทใหญ่ๆแล้วก็พระด้วย แล้วก็ เอาไปถวายท่าน
อืม
ถวายท่าน ท่านก็เลยได้ผงสมเด็จโตไว้ท่านก็เลยเปลี่ยนชื่อวัด จาก จากวัดบ้านแคบ้านแคคือบ้านปู่แค
ครับ
มาเป็นวัดโคสิตารามเหมือนว่าเป็นวัดน้องเล็กของสมเด็จโตเพื่อระลึกถึง
อืม อ๋อ อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ระลึกถึงความดีที่สมเด็จโตมอบผงให้ท่าน
อ๋อ
มอบผลให้ท่านแล้วเขาก็ล่ำลือกันว่าท่านเป็นสมเด็จองค์ที่สอง
อ่าฮะ
กลับชาติมาเกิดอะไรเงี้ยแต่ก็
อ๋อ
ท่านก็สร้างพระไว้มากแต่มันก็ไม่พอ
อ่าฮะ
ถ้าเทียบกับ กับจำนวนคนเดี๋ยวนี้ก็ไม่พอ
ไม่เพียงพอกับความต้องการ
แล้วพระท่านนี่ จะเหนือกว่าพระองค์อื่นหน่อยหนึ่งตรงที่ว่า พระเครื่องของท่านเนี่ยจะมีเทวดารักษา
อ่าฮะ
ไม่ว่าใหม่ว่าว่าเก่าถ้าว่าเข้าพิธีที่วัดโดยบอกท่านให้รู้เรื่อง พระท่านเนี่ยเอาไว้ใต้หมอนเนี่ยจะมีโจรผู้ร้ายจะเข้ามาใครจะทำร้ายใครจะเข้ามาฆ่ามาแกนี้จะปลุกให้ตื่น
อ๋อ
จะไปจะออกจากบ้านไปเนี่ยสมมติว่า มีพระท่านอยู่เนี่ยมันจะจะเตือนให้รู้เลย
อ๋อ
จิ้งจกตุ๊กแกมันดีล่วงตกลงมาตายต่อหน้า
ครับ
แม้ทั้งตอนที่ท่านมรณภาพนี่ ระฆังนี่ระฆังทึ่งคล้องกับโซ่เหล็ก มันดังเองดังงังงังงังดังเองแล้วก็เหมือนมีคนตีแล้วโซ่ขาดเลย
ดังเอง โอ้
โซ่ขาดแล้ววันที่วันที่ท่านมรณภาพเจ็ดสิบสี่
อ่า อ่าฮะ
คือท่านมีพลังจิตค่อนข้างดีแล้วก็ที่เหนือกว่าคนอื่นก็คือ ท่านรับบน หมายว่ารับบนก็คือหมายว่าช่วยเหลือในสิ่งที่พระองค์อื่นเขาไม่ช่วย นิสัยนี้มันติดมาตั้งแต่สมัยที่ท่านดำรงชีวิตอยู่คือลูกศิษย์ท่านไปไปฆ่าเขาอะไรเขาก็คนนี้ก็ตำรวจซ้อม
ครับ
ซ้อมว่าให้รับก็รับไปแล้วอะไรไปแล้วแล้วก็มาหาท่าน ท่านก็บอกก็มึงไปรับเขาแล้วไปช่วยยังไงได้ว่า
อืม
วิชามันไม่สามารถช่วยได้ก็ไปรับเขาแล้ว ท่าน ไปหาผู้พิพากษาศาลฎีกา
ครับ
ไปหาเลยไปหาในกลางคืนบอกไอ้สองคนเนี่ยลูกศิษย์มันโดนซ้อม แล้วก็มันไม่ผิด ผู้พิพากษาชัยนาทก็ถามบอกว่าแล้วท่านรู้ได้ไงท่านรู้เพราะว่าท่านก็ยังอายุไม่มากห้าสิบหกสิบอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ก็มองดูได้ยินแต่ชื่อก็ไม่เคยไปหาไปรู้ได้ไงว่าวันนั้นท่านบอกกูรู้ บอกรู้ได้ไงบอกกูรู้ ถ้ามึงอยากจะรู้ว่ามึงทำนิสัยไม่ดีอะไรมามั่งมึงไปเรียกเมียมาเดี๋ยวกูจะบอกว่ามึงมีเมียน้อยกี่คนมีลูกลูกก็ไม่น้อยอีกกี่คน
อืม
ไอ้ผู้พิพากษาก็ยกมือไหว้บอกว่าเออ ไหนหลวงพ่อลองบอกสิท่านก็บอกก็ไม่กล้าพาเมียมา
อ๋อ
พออย่างนั้นน่ะเขาก็เลยนับถือท่าน
อืม
พอนับถือท่านท่านก็บอกก็พอถึงตัดสินศาลสุดท้ายก็ยกฟ้องพอยกฟ้องอะไรบางทีก็รอลงอาญา
อืม อืม
ท่านช่วยขนาดนั้น
อ่าฮะ
ลูกศิษย์ติดคุกอยู่ในคุกเนี่ยท่านถอดจิตออกไปไปลงนะลงยันเนี่ย พอตื่นขึ้นมาในเสื้อนะเสื้อยังมี รอยอักขระเลขยันต์
โอ้
จากนั้นความที่ท่านเป็นรักลูกศิษย์
อ๋อ อ่า
ท่านก็เลยชนะใจ คนซึ่งคนไม่เคยได้ยินมาก่อนเดี๋ยวนี้วันเสาร์อาทิตย์ เสาร์ที่นี่คนอย่างว่างานวัดวันธรรมดาก็คนเยอะ
อืม
เยอะมากถ้าปีใหม่ถ้าไปหรือสงกรานต์นะใกล้วันงานวันท่านนั้นมรณภาพนะคนเต็มวัด
อืม
เต็มวัดก็มาคือหมายว่าไปหาท่านจะขอหวยก็พอให้ได้ก็ให้
อืม
แล้วก็ลูกติดยากำลังมีคดีความแล้วก็ มีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรเรื่องนี้นะ
ก็ไปหาท่าน
กู้ไม่ได้ก็ไปหาท่าน
อืม
แม้ท่านมรณภาพไปแล้ว
อืม
ท่านท่านก็สามารถช่วยได้
อ๋อ
มันเนี่ยมันไม่เกินไปไม่เกินไปแต่ที่มันช่วยไม่ได้มันก็แบบว่าบางทีมันเกินไป
ครับ อืม
ไปขอกู้ทีนึงสองร้อยล้านเนี่ย
อ่าฮะ
ธนาคารมันก็มันไม่โง่ผู้จัดการนะนะมันก็ไม่อนุมัติ